ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยสรรสร้างขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนสมาชิกที่อยู่ในทีมงาน Join&Coin ได้ใช้สินค้าที่ดีมีคุณภาพ ตามรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายครับ Join&Coin เป็นธุรกิจเครือข่ายชนิดหนึ่งที่มีปุ๋ยขาย เราไม่ใช่ร้านขายปุ๋ย เราไม่ได้เปิดเป็นผู้ประกอบการขายปุ๋ย แต่เราเป็นธุรกิจเครือข่ายที่มีปุ๋ยขาย เมื่อระบบมันเป็นแบบนี้แสดงว่าตัวสินค้าไม่ว่าจะเป็นตัวปุ๋ยหรือจะเป็นตัวสินค้าอุปโภคบริโภคอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเพียงแค่เครื่องมือในการดึงผู้คนให้เข้ามารู้จักกับธุรกิจ Join&Coin ครับ นี่คือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นรายได้หลักของเราไม่ใช่เกิดจากกำไรจากการขาย แต่เกิดจากการแนะนำบอกต่อสร้างเครือข่ายผู้บริโภคครับ แล้วเมื่อผู้บริโภคมีการแนะนำบอกต่อไปเรื่อยเป็นเครือข่ายหลายๆชั้น หรือเขาเรียกว่า Multi Level Marketing MLM นั่นเอง เราก็จะมีรายได้คืนกลับจากการบริโภคของคนที่อยู่ใต้องค์กรของเรา ใครที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายหรือขายตรงเนี่ยน่าจะรู้น่าจะทราบข้อมูลตรงนี้ดีนะครับว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันได้มาจากการแนะนำบอกต่อ แล้วมันจะเกิดความมั่นคงครับ เราสามารถทำเพื่อหยุดทำได้ เมื่อองค์กรเราเข้มแข็งองค์กรเราเริ่มเรียนรู้และเริ่มขยายงานเป็น เพราะฉะนั้นตัวสินค้าเองเนี่ยเป็นเพียงแค่เครื่องมือ หัวเจาะทำให้คนที่เราอยากจะชวนเขาเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยได้เปิดใจว่าเฮ้ยเขาประทับใจในตัวสินค้า เปิดใจพาเขาเข้ามาครับ เพื่อมารู้จักอีกหนึ่งโอกาสในการสร้างธุรกิจบนโลกที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่าย Join&Coin ถึงแม้ว่าจะเป็นธุรกิจเครือข่าย แต่เราก็มีวิธีการในการสร้างธุรกิจแบบ Modern Trade ร้านสะดวกซื้อ เราสามารถทำแบบไหนก็ได้ฟรีสไตล์เราไม่ต้องไปตื้อง้อขอขาย แล้วก็สินค้าของเราก็มีดีมีคุณภาพ ใครที่เคยใช้แล้วก็จะประทับใจ ก็จะกลับมาซื้อซ้ำขยายต่อง่ายครับ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะซื้อมาขายไปได้ไหม ก็ได้ครับ เอากำไรจากการขายมันก็ได้เหมือนกันประมาณ 20-45% ถ้าเป็นปุ๋ยเนี่ยกระสอบหนึ่งมันจะมีราคาทั่วไปกับราคาสมาชิก ส่วนต่างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 100 บาทต่อกระสอบ เพื่อนๆก็เอาไปทำการตลาดแบบนั้นก็ได้ แต่อย่างที่ผมบอกไปครับ อยู่ที่นี่เราไม่ได้ขายเพื่อขาย ขายเพื่อหากำไร แต่เราขายเพื่อเป็นตัวเชื่อม เป็นเรื่องราวที่เป็นหัวเจาะให้เราสามารถดึงเขาเข้ามาสู่ระบบของธุรกิจเครือข่าย แล้วสอนให้เขาไปขยายงานต่อเหมือนกับเรา เราประทับใจเราบอกต่อเขา เราก็สอนให้เขาใช้สินค้าให้ประทับใจ แล้วสอนให้เขาไปแนะนำบอกต่อ ขยายเครือข่ายขยายองค์กรไปเรื่อยทำเป็นในรูปแบบธุรกิจ เราไม่ได้ชวนมาทำเพื่อให้ผมเป็นนักขายแล้วเพื่อนๆเป็นลูกค้าอย่างเดียว เพื่อนๆไม่ใช่ลูกค้าผม เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของผม ผมมองว่าเพื่อนๆเป็นสมาชิกครับ เพื่อนๆสามารถที่จะสร้างรายได้ สร้างกิจการเหมือนกับผมเลย ถ้าเพื่อนๆต้องการ ผมจะไม่ตื้อง้อขอขายเพื่อนๆ เพราะว่าผมไม่ได้มองว่าเพื่อนๆเป็นลูกค้า เช่นเดียวกันครับ พอเวลาเพื่อนๆออกไปทำการตลาด คนที่เราไปแนะนำบอกต่อเขาก็ไม่ใช่ลูกค้า แต่เรากำลังจะบอกสิ่งดีๆ ให้กับเขาได้รู้ว่าเฮ้ยธุรกิจของ Join&Coin เนี่ยมันดียังไง แต่ถ้าเกิดไปพูดถึงเรื่องของธุรกิจเลยเนี่ยพี่น้องเกษตรกรสนใจไหมไม่สนใจ แต่ถ้าเกิดเรานำร่องไปด้วยเรื่องของปุ๋ยเขาก็โอเคปุ๋ยเฮ้ยใช้ปุ๋ยดีมีคุณภาพเว้ยเมื่อเขาใช้ปุ๋ยดีมีคุณภาพประทับใจแล้วทีนี้เราค่อยเสิร์ฟเรื่องของว่าพี่อยากจะได้ใช้ปุ๋ยฟรีๆไหมอยากจะได้ค่าคอมมิชชั่นคืนกลับจากการใช้ปุ๋ยไหมทีนี้เราก็ดึงเขาเข้ามาสู่ระบบของธุรกิจเครือข่ายที่มีการจ่ายเงินปันผลแบบ multi-level marketing หลักง่ายๆเลยก็คือสะสมคะแนนฝั่งซ้ายให้ครบ 3,400 คะแนนฝั่งขวาให้ครบ 3,400 คะแนนแล้วก็จับคู่จ่ายได้ 1 คู่รับ 1,000 ทุกๆคะแนนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นคะแนนของเราทั้งหมดครับถ้าเกิดเรามีเครือข่ายผู้บริโภคเยอะแล้วเครือข่ายผู้บริโภคมีการบริโภคซ้ำบริโภคบริโภคบริโภคไปเรื่อยสะสมครบ 3,400 คะแนนเมื่อไหร่ก็จับคู่จ่ายได้ทันทีไม่จำกัดรอบนะครับว่าต้องวันนี้ต้องเดือนนี้ต้องปีนี้ไม่ครับสะสมครบเมื่อไหร่ก็จับคู่จ่ายได้เมื่อนั้นช่วงแรกๆเราอาจจะไม่ค่อยมีรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำนักสักเท่าไหร่เพราะมันเป็นการสร้างช่องทางในการหาเงินแต่พอช่องทางนี้มันเริ่มขับเคลื่อนไปได้ด้วยตนเองทีมงานของเราเริ่มขับเคลื่อนไปได้ด้วยตนเองเขาเริ่มรู้งานเขาเริ่มอยากจะเป็นผู้ประกอบการเหมือนกับเราเขาทำอย่างจริงจังทีนี้มันก็ขับเคลื่อนไปแบบอัตโนมัติรายได้ของเราก็จะเข้ามาเรื่อยๆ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 ไม่รู้จบครับช่วงแรกเราจะทำอาจจะเหนื่อยสักหน่อยหนึ่งแต่เราทำเพื่อหยุดทำเมื่อระบบนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยทีนี้เราหยุดทำได้เลยเพื่อนๆจะสบายเลยครับและทีนี้จะมีเม็ดเงินไหลเข้ากระเป๋าเราทุกวัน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 โดยที่เราสามารถหยุดทำได้เห็นไหมฮะว่าตัวสินค้าเองเนี่ยเป็นเพียงแค่หัวเจาะหรือตัวเชื่อมระหว่างเรากับพี่น้องเกษตรกรเท่านั้นผมก็เลยไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ว่าเอ้ยปุ๋ยที่ผมขายผมจะได้กำไรเท่าไหร่ไม่สนใจครับเพราะผมไม่ได้ขายเพื่อขายอย่างที่ผมบอกไปแต่ผมขายเพื่อขยายกิจการของผมชวนพี่น้องเกษตรกรที่เขามีอุดมการณ์เดียวกับผมอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเข้ามาครับเข้ามาศึกษาเพื่อนๆที่ฟังคลิปวิดีโอนี้ผมอยู่นะครับแล้วอยากจะมีโอกาสดีๆแบบนี้ก็เข้ามาครับผมยืนยันตรงนี้เลยว่าผมจะไม่ตื้อง้อขอขายเพื่อนๆอยากทำทำไม่อยากทำไม่เป็นไรรู้ไว้ก็ไม่เสียหายใครที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะเข้ามาเรียนรู้ระบบนี้ว่าเฮ้ยผมสร้างรายได้จากธุรกิจนี้ได้ยังไงผมสร้างอาชีพตรงนี้ได้ยังไงโดยที่ผมไม่ต้องตื้อง้อขอขายไม่ต้องไปยัดเยียดซื้อขายสินค้าเราขายสินค้าตามความจำเป็นของผู้คนผมก็มีรายได้เพิ่มจากกิจการนี้ได้ก็ติดต่อผมได้เลยครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ